ครับ มาดูข้อต่อไปสำหรับข้อนี้เนี่ย รับ n กับ m มานะฮะ จากนั้นก็เอามายกกำลัง แล้วเอาผลลัพธ์มีกี่ตัวก็เอามาบวกกันเป็นคำตอบนะครับ โอเค เดี๋ยวนะ ผมจะให้รับ n มาก่อนนะ n เป็น 5 เนาะแบบเขาเลย แล้วก็ให้ m เป็น 4 นะครับ โอเค เราจะเอามายกกำลังกัน เอ๊ะ รู้สึกจะเป็นฟังก์ชันชื่อ PAW นะ exponential นี่ไง pow function POW นะครับ เราจะเอาตัว value เนี่ยเท่ากับ POW number ซึ่งเป็นฐานคือ base เนี่ยคือ n แล้วก็ number ที่เราจะใช้ยกกำลังคือ m นะฮะ โอเค พอเราได้ value มาแล้ว เพื่อการทดสอบที่ดีเราปริ้นเลยฮะ print value มาดูก่อน มันถูกเปล่า ให้มันถูกไปทีละ step นะฮะ โอเค 5 ยกกำลัง 4 เป็น 625 นี้เราจะเอา 625 เนี่ย มาแตกบวกยังไง <coughs> ลักษณะอย่างนี้นะฮะ มันคืออะไรครับ มันคือเราต้องเปลี่ยนค่าให้เป็น array ก่อน แล้วเราก็มาวนลูปจับบวกกันนะครับ เพราะงั้นเดี๋ยว value ซึ่งมีค่าเป็น 625 เนี่ย เราจะแปลงเป็น string ก่อน ก็ value string เท่ากับ value บวกด้วยนี่กลายเป็น string นะฮะ ทีนี้เราจะแตกตัว string เนี่ยเป็น array เราใช้ value r เนี่ยเท่ากับอะไรนะ string split ใช่ไหม ใช่ปะ value string string split เปล่าวะจำไม่ได้ฮะ ถาม Gemini ก่อน น่าจะใช่นะ ผมจำไม่ผิดหรอก โอเค แล้วเราลองพิมพ์มาดูไหมเพื่อความชัวร์ print r print a print r value array ถูกปะ เริ่มบรรทัดที่ 13อ๋อไม่ได้ใช้บวกนะ ต้องใช้ dot โอเค เราได้ array เป็น 625 มาแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาจับบวกกันเนาะ เราก็ต้องวนลูป for เราให้ i ขึ้นเป็นตำแหน่งใน array นะ เริ่มที่ 0 นะฮะ ถ้า i ยังน้อยกว่า เขาของ value array ให้วนลูปต่อไป แล้วก็เพิ่ม i ขึ้น 1 ตรงนี้ต้องมี total นะ ผลรวมของการบวก ก็จะกลายเป็น total เท่าบวกเท่ากับ value array ที่ตำแหน่ง i โอเค ทีนี้เราจะ print total ดูนะครับ print total อ่ะ ดูสิ ถูกป่ะ 13 6บวก5 6บวก2บวก5เป็น 13 โอเค ถ้าผมให้เป็น n 7แล้วกัน แล้วก็รันดู ฮะ ได้ 7เนาะ ไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวนะ n ยกกำลัง 4เปิดเครื่องคิดเลข เดี๋ยวใช้ Google ดีกว่า เท่าไหร่นะ 7 ยกกำลัง 4 2401 2บวก4เป็น 6 6บวก1เป็น 7ถูกแล้ว ถูกแล้ว ได้ 7 นะ โอเค แล้วถ้านี้เป็นเท่าไหร่ดี เป็น 8 อะ 31 7 ยกกำลัง 8 นะฮะ เอาใหม่สิ 7 ยกกำลัง 8 5 7 6 4 0 8 1 5บวก7 5บวก7เป็น 12 บวก6เป็น 18 บวก4เป็น 22 22บวก8เป็น 30 บวก1เป็น 31ถูกต้องครับ ได้ 31 โอเค ข้อนี้ก็มีเท่านี้ครับผม ไว้เจอกันใหม่ข้ออื่นครับ สวัสดีครับ